วิจาจารณะสัมปันโน นี่ วิจาจารณะสัมปันโน วิจานั้น กับจารณะคนละศัพท์ วิจานั้นคือ ปริยัตินั่นเอง หรือคำสอนของพระพุทธเจ้า อย่างเช่นว่า วิชาที่จะ พ้นทุกข์นะคือ วิชาวิปัสสนา ในแนวสติปัฏฐานทั้งสี่ เป็นวิชา เป็นวิชายอดแห่งวิชา ยอดแห่งวิชา วิแปลว่าแจ้งแปลว่าต่าง นี่ แปลว่าแจ้งนะแจ้งอย่างไร คือว่า ขอเห็นว่า สรรพสิ่ง ในตัวของเรา และโลก รูปนามของเรากายกับใจเรา มันไม่แน่ แต่ทีนี้เมื่อเรา ได้รับความทุกข์ มันมีกายกับใจนี่ รูปกับนามนั่น ตัวกายกับใจตัวทุกข์แต่ก็คือรูปกับนาม นี่ แล้วก็ มันจะบังคับมันไปไม่ได้เราชีวิตของเรา จะห้ามบรินี้สามเณร หรือพระ สามเณรหรือพระเนี่ย เปลี่ยนแปลงไปทุกคนทุกคน ทุกคน ระวังบ่ให้มันแก่นะ มันห้ามไม่ได้ละ เป็นเณรก็จะใหญ่มา เป็นพระมันก็จะแก่ขึ้นมา อันนี้ สิ่งเหล่านี้เนี่ย ยัง จะเห็นสิ่งเหล่านี้เนี่ย ไม่ใช่จะเห็นง่ายๆนะ ใจของคนนี่ต้องให้มัน ต้องให้มี ฝึกหัด อบรมปฏิบัติ เราวิชานี่ ความมีสี่คือกายหนึ่ง เวทนาหนึ่งจิตหนึ่งธรรมหนึ่ง นี่เป็นของพระพุทธเจ้านะ รวมแล้วในพระไตรปิฎกทั้งหมดนะ รวมแล้วอยู่ที่นี้ อยู่วิชา อยู่ที่วิชานี้ เตหิปิตกัง เตหิปิตกัง พุทธวจนังอหริตวา กัทิยมานังอปมาทังเอวะ โอตรติ ในพระไตรปิฎกทั้งหมดทั้งสิ้น รวมลงแล้วก็คือ ความไม่ประมาทอปมาทังเอวะโอตรติรวมลง ในความไม่ประมาทความไม่ประมาทคือสตินั่นเอง เพราะสติตัวนี้แล้วก็เราก็เอามา กายานุปัสสนาเวทนานุปัสสนาจิตานุปัสสนาธรรมานุปัสสนา กายนะกราบก่อนแล้วก็มาเดินจงกรม แล้วก็กำหนดพองหนอยุบหนอ เวทนามันปวดมันเจ็บมันเมื่อยนะก็กำหนดปวดหนอปวดหนอ ถ้าสบายก็สบายหนอสบายหนอเฉยก็เฉยหนอเฉยหนอ เอาอันนี้แหละมาเป็นอารมณ์ มาเราเรียนอย่างนี้ ให้เรียนอย่างนี้ก่อนกายเวทนาจิตธรรม เอาอย่างใดกายอย่างใด เราจะต้องกราบเราจะต้องเดิน ต้องเดินแล้วก็มานั่งกำหนดพองหนอยุบหนอ เมื่อปวดในทำไงปวดหนอปวดหนอเจ็บไม่ใช่เจ็บอย่างไรเจ็บหนอเจ็บหนอ เฉยก็เฉยหนอเฉยหนอเนี่ย อันนี้เป็นหลักก่อนหลักวิชา เรียกว่าวิชา แล้วก็จรณะอีกเวลาเราเดินอยู่ผมนะ เวลาเรามาจรณะตัวนี้ ทุกคนจะต้องกราบก่อน เอาสติไว้ที่มือ จากมือนะเอามาไว้ที่เท้า จากเท้ามานั่งลงแล้วก็เอามาไว้ที่พองหนอยุบหนอ เอาเมื่อไปกำหนดไปแล้วมัน เวทนา เวทนาเนี่ย มันรวมทั้งหมดเลย อันใดเป็นที่รวมก็คือเวทนา มันจะเป็นสุขเป็นทุกข์ เป็นว่าสบาย มันบ่สบายก็ เป็นทุกขเวทนา ถ้าว่ามันสบายก็เป็นสุขเวทนา มันเฉยๆก็เป็นอุเบกขาเวทนา จิตเราต้องสัมผัสอันนี้ แล้วก็ทำ จิต กายเวทนาและจิต จิตนั่นสภาวะที่รู้อารมณ์เรียกว่าจิต มันจิตนี่มันมีหลายอย่างหทัยเรียกว่าจิต วิญญาณก็เรียกว่าจิต คือตัวอันเดียวกันนะ แต่มัน จิตนี่มันถูกสมมุติขึ้นมา คืออย่างแก่บ้าน นายอำเภอผู้ว่านี่ มันเลื่อนขึ้นไป สมมุติขึ้นไปเป็นขั้นตอน ขั้นตอนก็ว่าอันนั้นเป็นว่าจิต สมมุติขึ้นมา แล้ว เหมือนกับคนคนเดียวกันนะ หทัยเรียกว่าจิต มโนเรียกว่าจิต วิญญาณเรียกว่าจิต สภาวะที่รู้ ไม่ความมีความหมายอย่างไร สภาวะที่รู้ล่ะ เป็นจิต มันรู้อะไรรู้อารมณ์ รู้รูปรู้เวทนารู้รูปรู้ เสียงรู้กลิ่นรู้รส รู้ ธรรมอารมณ์คือความคิดดีไม่ดี นี่ อันนี้ว่าจิตกำหนดว่าจิตนี่ กำหนดว่าคิดหนอคิดหนอคิดหนอ ก็ปล่อยมันคิดนะ เราคิดนะสักว่าแต่ว่าคิดนะ ก็มันคิดก็คือปล่อยมันคิด แล้วก็สติไป ก็มันใช่หา ก็ปล่อยมันคิดไป แต่มันคิดมันหลายอย่าง แต่เลือกเอา อย่าไปเอามาหลายอารมณ์เอาอารมณ์เดียว เอาคิดเนี่ยคิดหนอคิดหนอ ตัวคิดนั่นน่ะมันไม่ใช่ของเรา ก็สักว่าแต่มันมาคิดนะ คิดก็คิดไป แต่มันคิดหลายอย่างแต่เอาอย่างเดียว พยายามเอาเรื่องอารมณ์ แล้วมันก็จะทิ้งไปเอง ความคิดนั้น มันก็จะเหนื่อยเหมือนกัน มันก็ขี้เกียจคิดเหมือนกัน ในจิตคิดนอกกันนอนแต่ว่าความมุ่งหมายเนี่ย จิตในจิต จิตในจิตนั่นคือว่าอันใดเป็นนาย คือทิ้ง ไม่ใช่เราไม่ใช่เรา คิดสักแต่ว่าคิดอันนี้เป็นนายแห่งจิต ความมุ่งหมาย จิตในจิตคือจิตที่ว่าคิดคิดไปไม่ใช่ของเรา นี่ ธรรม ธรรมนั่นหมายความว่าอันใดเป็นธรรม สภาวะที่รักษาผู้ปฏิบัติไม่ให้ตกไปในชั่วเรียกว่าธรรมะอันนี้เราเรียน ในเวลาเมื่อเราเรียน นักธรรม สภาวะธรรมนี้คนใดใจเป็นธรรมนะ มาตกในนรก มาได้ไปสู่อบาย ใจเป็นคนที่ มีเมตตา อินดู และคิดจะช่วย เพื่อนฝูงร่วมโลกเดียวกันคิดจะให้พ้นเขาทุกข์ และภัยดีนะ บ่มีการอิจฉา มีความอิจฉา แล้วก็ พอยินดี ทีนี้เราช่วยบ่ได้ ก็จะไปตุกมัน วางเฉย เขาว่า นี่เนี่ย แล้วกำหนดนี้ไม่ใจเป็นธรรมธรรมนั่นคือว่า สักว่าธรรม ก็จะไปติดธรรมอันใดเป็นธรรมก็ตาเป็นธรรมหูเป็นธรรม จะ ไปติดตาจะไปติดหู ทั้งภายในทั้งภายในและภายนอก ธรรม ธรรมนี่คือเป็นที่อาศัย ธรรมได้สักว่าธรรมไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนของเขา แม้แต่ธรรมก็จะไปติดธรรม อันใดเป็นธรรมจะไปติดหูจะไปติดตา จะไปติดตาไปติดหูไปติด จมูกจะไปติดรส จะไปติดกลิ่นจะไปติด ดีและไม่ดี เนี่ย อันนี้อาศัยเป็นที่อาศัย เป็นเรือเป็นแพ เป็นนาวาที่จะสร้างข้ามไปสู่ มหาสมุทรคือสา วัฏสงสาร เราจะข้าม เพื่ออาศัย ธรรมะนี้ข้ามไปสู่ฝั่ง เมื่อเราไปถึงฝั่งแล้วก็ ทิ้งเหือเลย ขึ้นไปสู่ฝั่งเลย แต่กายก็นี้เวทนาก็ดีจิตก็ดีธรรมก็ดีเป็นนาวา ที่จะให้จิตนี้ข้ามสู่ฝั่ง พอจะไปติดเหือจะไปติดแป เป็นที่อาศัยท่านนั่นเอง เพราะฉะนั้นก็การปฏิบัติ เรียกว่าอันนี้ วิชาเรียกว่า จารณะสัมปันโน โสเสโถมนุสเสสุ จะประเสริฐในหมู่มนุษย์ทั้งหลายอัน นี้ ผู้มีการรวมแล้วผู้มีการปฏิบัติ วิปัสสนาใน แนวสติปัฏฐานทั้งสี่ นี้เป็นผู้มีวิชาและจารณะ และ โสเสโถมนุสเสสุจะเป็นผู้ประเสริฐในหมู่มนุษย์ทั้งหลาย เพราะฉะนั้นก็ขอให้รู้จัก คุณค่าแห่ง จารณะและในวิชา และจารณะ สัมปันโนนี้ด้วย